น้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุครับ
ครับสาธุครับท่านชลิตแซ่เบน้องบอลนะครับผู้เดินมรรคในระดับปฐมฌานครับเชิญครับ อาการทางจิตของท่านเป็นยังไงบ้างสาธุ
น้อมกราบสาธุครับท่านอาจารย์ สำหรับอาการทางจิตของข้าพเจ้าครับ ช่วงแรกก็เกิดนิวรณ์ เกิดกามฉันทะนิวรณ์ครับก็มีจิตฟุ้งซ่านครับ มีวิตกวิจารครับผุดขึ้นมาข้าพเจ้าก็ชาร์จกำลังดับประสาทต่อเนื่องต่อเนื่องครับ หลังจากนั้นก็เกิดมารเข้าสิงกายผมครับก็มีอาการหาวครับแล้วก็ขนลุกครับ แต่ก็ไม่ได้เขย่าครับข้าพเจ้าก็ดับประสาทต่อเนื่องต่อเนื่อง หลังจากนั้นก็เกิดจิตหดหู่ครับมีน้ำตาไหลออกมาครับ ข้าพเจ้าก็สำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ที่ปลายจมูกดับประสาทต่อเนื่องครับ จนจิตเริ่มสงบข้าพเจ้าก็เริ่มท่องพระสูตรครับถึงตลอดครับ สลับกับดับประสาทครับท่านอาจารย์ ช่วงท้ายก็
เสียงจะไม่ค่อยชัดนะครับอู้อี้นะ
ได้ยินไหมครับท่านอาจารย์
ตอนนี้ได้ยินแล้วเนาะ
น้อมกราบสาธุครับ ก็ข้าพเจ้าดับประสาทต่อเนื่องต่อเนื่องจนจิตสงบครับ หลังจากจิตสงบข้าพเจ้าก็เริ่มท่องพระสูตรครับสลับกับ ดับประสาทต่อเนื่องครับ ช่วงท้ายก็เกิดปัญหาที่คอยกระซิบครับแต่ข้าพเจ้าก็
ท่องพระสูตรชื่ออะไรครับพระสูตร
ท่องพระสูตรศีลห้ากุศลกรรมบท10ครับ ก็สลับดับประสาท
อันนั้นไม่ใช่พระสูตรเนาะศีลห้ากุศลกรรมบท10พระสูตรก็คือพระสูตรอันนั้นเป็นพระธรรมเนาะ
ก็ น้อม กลับมาครับ น้อมกลับมา
เป็น สิ่งนัจเรวัตนะที่เราต้องปฏิบัติตาม นะครับเป็นอภิธรรม สาธุครับเชิญครับ
ครับ สลับกับท่องดับประสาทครับแล้วก็ข้าพเจ้าก็ท่องปฏิจจสมุปบาทครับ กับ เหตุเกิดและเหตุดับสัญญาครับก็สลับกับดับประสาทเหมือนกันครับท่านอาจารย์ ช่วงท้ายก็เกิดปัญหาที่คอยกระซิบครับ แต่ข้าพเจ้าก็
ท่องเฉยๆนะไม่ได้เข้าไปแทงตลอดใช่ไหมท่องเฉยๆเนาะ
ท่อง แบบ นั่งสมาธิท่องอะครับท่านอาจารย์
อ๋อ นิวรณ์ห้าหลับแล้วก็ท่องเนาะ
ใช่ครับท่านอาจารย์ตอนอาการเริ่มจิตสงบครับ
นะ เมื่อเขาสงบนะไม่ใช่อาการเริ่มต้องให้เขาสงบเลย
เนาะ
ต้องให้สงบเลย
อาการสงบ
นะครับก็คือให้นิวรณ์ห้าหลับก่อนนั้นสัญลักษณ์หรือณขณะจิตนั้นรู้ได้อย่างไรว่านิวรณ์ห้าหลับไปจริงโดยไม่โดน หลอก ท่านรู้ได้อย่าง
ก็ อาการมีแบบ อาการ โล่งเบา ก็สมองแบบโล่งโปร่งเบาครับท่านอาจารย์ เหมือนกันครับ
เสียงอุ้ยอุ้ยเนาะ
ได้ยินไหมครับ
ใช่ใช่ ยังไม่ชัดแต่น่าจะเป็นฝนฟ้าที่กำลังจะตกหรือเปล่า นะครับไม่เป็นไรพอจับใจความได้ว่าอาการโล่งเบาสมองโล่งใช่ไหมกายเบาจิตเบาใช่ไหม แล้วมีอะไรอีก
เราก็มี จิตสงบขึ้นครับ
จิตสงบขึ้นน่ะความสงบก็คืออะไรเกิดปิติเกิดความเย็นสบาย
ใช่ครับอาจารย์
มีสภาวะวิตกไหม
มีความเย็น
มีวิตกไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเพราะอะไรเพราะวิตก สงบไปแล้วดับไปแล้วด้วยอนุสาสนีปฏิหารถูกต้องไหม
ครับท่านอาจารย์
มีมารเข้ามาสิงไหมสิงกายพรหมมีไหมทำให้ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวพองตัวงอ หรือว่าคันยิกยิกยิก
ช่วงนี้ไม่มีอาการครับ
ช่วงนี้ไม่มีก็คือสภาวะ ไม่มีแล้วมีตกไม่มีแล้ว มารที่จะเข้ามาปิติก็สิ้นไปแล้ว พอปิติสิ้นไปนะ การที่จะคันเกายิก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 นะก็ไม่มีมาอะไรจะมาตายจะมาน้ำลายยืดน้ำลายไหลร้อนไปร้อนมาเวียนหัวนุ่นน้ำ
ไม่มี
ตรงนี้ก็หายไปมาสุขอะสุขอะเป็นไง
สุขนะครับท่านอาจารย์ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่แน่ใจว่าสุข มีสุขหรือเปล่าครับท่านอาจารย์
ก็คือไม่รู้จักคำว่าสุข
ใช่ครับท่านอาจารย์
ถูกไหม
ข้าพเจ้ายังไม่รู้
เพราะนั้นสุขในที่นี้ถ้าท่านมีสุขอยู่นะขณะจิตนั้นก็จะทำให้มีความเพลิดเพลินความพอดีความยินดี ที่ทำเขาไม่ได้ไหลแต่ไปตามสัญญาก็ไปตามความสุขความพอใจแล้วก็เริ่มปรุงแต่ง นะครับสังขารก็จะเริ่มปรุงแต่งแล้วก็ไปอยู่กับอุเบกขาซึ่งไม่ใช่ของพระองค์ ถ้าผิดนะถ้าผิด แต่ถ้าถูกปุ๊บเขาก็จะวางทุกสิ่งทุกอย่างเฉย โล่งโปร่งเบาเหมือนความว่างเปล่าท่านเป็นแบบไหนล่ะ
เป็นแบบโล่งโปร่งเบาครับท่านอาจารย์
โล่งโปร่ง
ก็แบบ
ไม่ยึดติด
ไม่ได้คิด
ไม่ได้คิดไม่มีความคิดไม่มีอะไรทั้งสิ้นอันนี้ก็เป็นองค์ของอะไรองค์ของสมถะ
ครับ
องค์สมถของสมถะเกิดเมื่อองค์สมถะเกิดขึ้น ก็คือการสำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ที่เขากระจัดกระจายทางตาหูจมูก กายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ทั้งในระบบของอะไรเจโตสัมผัสที่ผุดขึ้นก็เลิกผุดหยุดหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับท่าน
วันนั้นเจโตสัมผัสก็หยุดเจโตผัสสะหยุดไหม
หยุดครับ
เพราะนั้นเขาก็จะหยุดเมื่อท่านหยุดแล้วท่านถึงจะไป ท่อง กุศลกรรมบถ10ท่อง ศีลห้ากุศลกรรมบถ10ใช่ไหม
ครับท่านอาจารย์
ท่องหรือขึ้นธรรม
ท่องครับ
ท่องนะ
ยังไม่ขึ้นทำครับ
สาธุ ไม่ขึ้นก็คือท่องเพราะนั้นต้องแยกก่อนว่าอันนี้คือท่องนะ ท่องแล้ว ถ้าครูบาอาจารย์บอกขึ้นทำก็ไปขึ้นถูกไหม
ใช่ครับอาจารย์ถ้า
ไม่ใช่ไปรวมก็ไม่ได้เพราะนั้นท่องเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดความชำนาญเป็นผู้ชำนาญในจิตทั้งกลางคืนและกลางวันสามารถท่องศีลห้าได้กุศลกรรมบท10ได้แล้วก็ท่องอะไรอีกครับ
นั้นก็จะ ก็พรหมวิหารสี่ครับอาจารย์
พรหมวิหารสี่ก็คือบทแผ่เมตตาในระดับปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานจะใช้พรหมวิหารสี่ถ้าบรรลุ องค์นี้แล้วก็คือองค์พระโสดาปัตติผล ใช่ไหมเป็นพระโสดาปัตติผลปุ๊บก็จะเปลี่ยนเป็นเมตตาเจโตวิมุตติ ใช่ไหมจะท่องเมตตาเจโต นะครับในส่วนนี้ นะครับสำหรับผู้ที่บรรลุธรรมในระดับพระอริยะระดับแรกระดับที่หนึ่ง นะครับ พอท่องแล้วเป็นไงคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิหรือเปล่า
เป็นตลอดด้วยดีครับ สามบทนี้ครับอาจารย์
สามองค์ธรรมเนาะก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับก็ท่องไปแบบนี้แหละ ให้เป็นผู้ชำนาญในจิต นะครับแล้วสายปฏิจจสมุปบาทล่ะ
ปฏิจจสมุปบาทข้าพเจ้าก็ท่องขึ้นปากขึ้นใจแล้วครับ
อ๋อสาธุก็รวมเข้าไปด้วยไหม
รวมด้วยครับแต่ ระหว่างที่ท่องสามบทแรกเสร็จข้าพเจ้าก็สลับ
สาธุ
ภาษา
ดีแล้วดีแล้วเก่งมาก ก็ไปทำต่อสะสมอินทรีย์เนาะแล้วก็ท่องให้คล่องปากขึ้นใจแต่งตลอดได้ดีโดยทิฏฐิทั้งกลางคืนและกลางวัน เมื่อท่านเป็นผู้ชำนาญในจิตแล้วเขาก็จะอยู่กับท่านแล้วจะเป็นองค์อริยะที่อยู่ด้วยนี่ก็คือการที่เรากำลัง ผ่าน องค์ของสมถะภาวนายากไหมสมถะภาวนา
ยากนิดนึงครับอาจารย์ต้อง
นิดนึง ยากนิดนึง
ต้องสำรวม
ไม่เป็นไร เพราะนั้นประมาทไม่ได้ถ้าไม่สำรวม เกิดความประมาทความตื่นเต้นความอยากความกลัวความสะดุ้งความหวาดเสียว กลับมาหมดเลยพังก็ดูศิษย์พี่แต่ละท่านแต่ละท่านนะประมาท ไม่สำรวมอินทรีย์ ให้บริบูรณ์ก็จะไม่สามารถเข้าได้นะเพราะฉะนั้นพระองค์จึงไม่ให้ประมาทปฐมฌาน ถ้าประมาทปฐมฌานเมื่อไหร่ทั้งระบบพังหมด เห็นไหมครับเพราะในปฐมฌานก็มีองค์สมถะ ก็มีองค์ธรรมอาการทางจิตครบสี่อาการ เห็นไหมครับครบสี่อาการนะ ไม่งั้นจะสำคัญได้ไง ความยิ่งใหญ่ขององค์ปฐมฌานยิ่งใหญ่มาก ใครประมาทองค์ปฐมฌานนี่ไม่ต้องคุยครับไปต่อไม่ได้ เพราะองค์ปฐมฌานไม่รู้จักเลยไม่เคยทำเลยพูดไม่รู้เรื่องเลยเข้าไปไปมา ใช่ไหม แล้วจะไปคุยทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานจตุตฌานอากาสานัญจานะวิญญาณัญจานะอกินจัญญาเนวสัญญานาสัญญา จนองค์สุดท้ายสัญญาเวโรซึ่งเป็นฌาน9ระดับ แต่กว่าจะไปถึงฌาน9ระดับ มีระบบการเดินสมาธิ ตั้ง29สมาธิ เห็นไหมถึงจะไปได้นะไม่ใช่อยู่ดีบอก ฉันจะไปอากาสานัญจานะแล้วรู้เหรออากาสานัญจานะ พอจะปฏิบัติมาได้นะ ใช่ไหมอ่ะ ชั้นหนึ่งถึงชั้นสี่อ่ะฉันรู้แล้วอ๋อนี่คือพระโสดาปฏิบัติแล้วอากาสานัญจายนะวิญญาณัญจากินจานะเนวสัญญานาสัญตรงไหนสุธาตุวาดห้าชั้น ตรงไหนพระสักกทาคามี ตรงไหนพระนาคามีรู้เหรอตรงไหนเป็นพระอรหัตมรรค เห็นไหม อยู่ตรงไหนอ่ะพ่อตัวไหนอ่ะ องค์ตัดไว้ชั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแยกได้เหรอรู้เหรอ เห็นไหมครับอันนั้นจึงเป็นที่มาที่จะต้องมาทำความรู้ความเข้าใจ นะครับเพื่อจะเข้าไปเข้าถึงธรรมที่ยังไม่ถึงรู้ธรรมที่ยังไม่รู้ บรรลุธรรมที่ยังไม่รู้บรรลุ อันนั้นต้องทำให้แจ้ง นะครับความรู้ต้องทำให้แจ้งถ้าไม่ทำให้แจ้งจบ นะครับไปไม่ได้อันจะแจ้งได้ก็ต่อเมื่ออะไร ไปตามพระสูตรพระองค์ที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในจักรสี่ นะสิ่งที่ท่านต้องท่องเนี่ยจักรสี่องค์ธรรมพระโสดาบันจนถึงพระอรหันต์ นะอันนี้ไม่ได้อยู่สิ่งที่กำหนดให้ท่องแต่ต้องรู้ ต้องอยู่ในการท่องที่เก็บไว้ เมื่ออะไรเมื่อครูบาอาจารย์ถามสามารถตอบได้ นะครับไม่งั้นท่านจะเลอะเลือน นะไม่ได้ให้ท่องโดยตรงแต่ต้องรู้ก็ต้องท่องไปโดยอัตโนมัติโดยปริยายนะครับ จะได้รู้ว่าเวลาครูบาอาจารย์ถามจะได้รู้จะได้ตอบได้ ไม่ได้ถามบ่อย นะครับแต่จะถามเรื่อยๆถามเนืองๆนะครับ เอาละดีแล้วก็ทำต่อไปนะครับมีคำถามอะไรไหม
น้องกราบขอโอกาสครับอาจารย์
เชิญครับ
ครับพระสูตรจักรสี่นี้คือบทที่เขียนว่าจักรสี่เป็นไฉนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่สาธุ
น้องกราบสาธุครับ
อันนั้นจำเป็นนะครับจำเป็นมากๆต้องรู้เลยเพราะเขาจะมาเชื่อมต่อกับองค์ธรรมพระโสดาบันจนถึงพระอรหันต์ นะครับจะเชื่อมต่อซึ่งกันและกัน ซึ่งจะทำงานร่วมกัน จะได้เข้าใจพระธรรมพระองค์นะไม่ใช่เอาอะไรยกเมฆมาเรื่อยๆไม่มี อิงเลยใน พระธรรมพระองค์ เอาอิงอัดเรียกว่าอิงอรรถอิงธรรม ก็คือรู้อะไร รู้บทพยัญชนะ นะครับแล้วก็ไปรู้มรรควิธี มารู้มรรควิธีในการเดินมรรคในการปฏิบัติ นะครับแล้วถึงจะไปแจ้งได้ทำให้แจ้งได้ เพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้ธรรม นะก็คือบทแห่งธรรม นะก็คือธรรมวิเศษ ไม่รู้จักธรรมวิเศษ แล้วจะไปถึง คุณวิเศษไม่ได้ ใช่ไหมเมื่อไม่ถึงคุณวิเศษจะไปถึงผลวิเศษเข้าไปได้ไง เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างของพระองค์มีความหมายหมดคำพูดของพระองค์ไม่งั้นจะเรียกว่าพุทธวจนะ ซึ่งออกมาจากปาก พระองค์ไปได้ยังไง นะครับจึงมีอนุสาสนีบริหารอยู่ทั้งระบบ ถ้าเป็นคำพระองค์ถ้าปฏิบัติถูกต้อง และตรงตามอริยสัจสี่อริยมรรคมีองค์แปด นะครับถ้าไม่ได้ที่มาจากองค์จักรสี่ ไม่ได้เปิดประตูไม่ได้ทำไม่ต้องหวังว่าจะมาบรรลุธรรมแบบพระอริยะไม่มีทางหรอก ผมพระมาพูด ก็ไม่ได้ไม่มีประโยชน์ นะครับ พระช่วยอะไรไม่ได้ นะ แล้วก็เป็นเดรัจฉานวิชาด้วย ถ้ามาอมพงพระอะไรพระองค์ตรัสไว้เป็นเดรัจฉานวิชา สมัยนี้ก็เป็นเครื่องดีเครื่องดีเครื่องละของขลังก็เขาขังไว้แล้วแล้วก็มีลางบอกเหตุ จะดีเขาไปได้ไงล่ะ นะครับ เอาละมีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีคำถามแล้วครับท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุครับ
อนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับสาธุ
ครับน้อมกราบอนุโมทนาสาธุครับท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุครับ
สาธุครับสวัสดีครับ